ที่สุดครับพี่น้องครับ เปิดภาพประมูลครับ การระบายสีครับพี่น้องครับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ โอ้โห นะครับ ยอดการประมูลครับพี่น้องครับ สูงลิ่วเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ หลายผู้หลายคนหลายๆท่านครับพี่น้องครับ ต่างแห่ประมูลภาพภาพนี้ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ ต้องบอกเลยครับว่าบ่ว่าอีหลาน้อยสิจับสิบายอีหยังนะครับ ก็รู้สึกว่ามีมูลค่านะครับ ตลอด บ่ว่าสิเป็นมูลค่าทางด้านจิตใจครับพี่น้องครับ หรือว่าจะเป็นมูลค่าทางด้านทรัพย์สินครับพี่น้องครับ โอ้โห นะฮะ เมื่ออีหลาน้อยครับพี่น้องครับกับทีมงานมีคิวงานการแสดงครับ อยู่ทางบ้านตับเต่าพี่น้อง ทางบ้านตับเต่าทางตำบลขอนแก่นทางอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับมื้อนี้เนาะ ไปถึงครับอีหลาน้อยก็ได้ไปเล่นนะครับบ่ว่าสิเป็นการเหวี่ยงกระป๋องปากระป๋อง หรือว่าสิเป็นบูธที่เฮ็ดกิจกรรมครับ ให้สำหรับน้องๆหนูๆไปฝึกระบายครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นอ่าพวกไอ้หุ่นหยังล่ะครับพี่น้องตุ๊กตาเนาะแนวตุ๊กตาดินสอพองนะครับ ให้เด็กน้อยให้ลูกๆหลานๆครับเอาไปไอ้ซื้อแล้วก็เอาไประบายนั่งวาดภาพ ฝึกทักษะฝีมือ ฝึกทักษะสมองครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอีหลาน้อยก็ได้ไปที่บูธหรือว่าร้านระบายร้านนี้นำครับพี่น้องครับ และก็ได้ไปเอาภาพนะครับ ซึ่งเป็นภาพหมูเด้งบ่พี่น้องครับ น่าจะเป็นหมูเด้งเนาะเออถ้าผมเบิ่งบ่ผิดหรือว่าจั่งใดนะฮะมานั่งระบายสีครับท่ามกลางเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับครับ ต่างยืนให้กำลังใจต่างยืนเบิ่งพี่น้อง เป็นภาพที่ระบายแล้วเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับครับ ถึงกับทนบ่ได้ครับพี่น้องครับ เออ บอกเลยครับว่าภาพนี้เกิดการประมูลเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ และก็ยอดการประมูลครับ รู้สึกว่าจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยหลายคนครับพี่น้องครับ หรือว่าทางพี่หมอนอิง หรือว่าเสี่ยนนท์เองนะครับ ก็ได้บอกนะครับว่าอ่าภาพที่อีหลาน้อยระบายเนี่ยนะครับ พร้อมกับมีลายเซ็นพร้อมพี่น้องครับ โอ้โฮ นะฮะใครได้ไปครับถือว่าเป็นของที่ระลึก เป็นคนที่โชคดีนะฮะแล้วก็มียอดสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ถึงบอกว่าให้ทักไปนะครับทางอ่าพี่หมอนอิงก็บอกว่าทักไปได้เลยครับ ทักไปที่แฟนเพจนะครับ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจทักไปในแชตในข้อความได้ นะครับ เพื่อส่งราคาหรือว่าการประมูลกันกลับไปนะครับว่าภาพนี้นะครับพี่น้องครับจะอยู่ที่เอ่อตกเป็นของผู้ใดครับแม่นะครับเป็นสิ่งที่น่าประทับใจครับอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งโมเมนต์ครับบ่ว่าสิเป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับสิเดินทางไปทางใดเนาะอ่าสิจับสิบายนะฮะสิเฮ็ดอิหยังครับก็รู้สึกว่านะครับเป็นที่สนใจนะครับเป็นที่หมายตานะครับของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคือสิ่งที่อีหลาน้อยเฮ็ดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่นะครับตามประสาของอีหลาน้อยนะครับก็มีกิจกรรมที่บูธของเล่นไปลานนั่นไปลานนี่นะครับเวลาไปการไปงานก็สิเห็นบ่สิไปเป็นยิงปืนปาเป้าปาลูกโป่งนะฮะเฮ็ดกิจกรรมร่วมกับครอบครัวก่อนที่จะทำการ check sound พี่น้องนะแต่ทั้งนี้นะครับมันเป็นจุดไคลแม็กซ์มันเป็นจุดดึงดูดมันเป็นจุดที่น่าสนใจพี่น้องครับกับภาพที่น้องระบายสีนะนี่แหละครับเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดกิจกรรมอันใดก็แล้วแต่นะครับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพร้อมที่จะให้การสนับสนุนโดยตลอดนะคือกันกับสิ่งที่อีหลาน้อยเฮ็ดนี่ล่ะบ่สิเป็นในเรื่องของพวกเสื้อคือกันครับพี่น้องครับเสื้อที่เฮ็ดออกมานะครับของแบรนด์รัตนาภรณ์ครับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับแต่ละคนโอ้โฮต่างสั่งกันนะครับผู้ละหลายๆโตเลยทีเดียวรวมไปถึงผมนำล่ะครับพี่น้องครับซึ่งมีทุกรูปแบบคือกัน <laughs> เนาะนะครับนี่คือสิ่งที่เบิ่งแล้วครับมันน่ารักแล้วก็ เอฟ ซี พร้อมที่จะส่งแรงสนับสนุนให้น้องนะฮะบ่ว่าสิเป็นสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ต้องยอมรับต้องยอมรับนะครับในในสิ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเฮ็ดอยู่นี่เนาะ การทำหรือว่าการจับการบาย มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับที่มันเกิดขึ้น แล้วมัน มันมีมูล มันมีคุณค่าทางจิตใจต่อผู้ที่ได้รับไปครับ บ่ว่าสิเป็นพออีหล่าไปงานก็คือกันพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับ บางคนก็เอาเสื้อเนี่ยครับ ไปเซ็นให้อีหล่าน้อยเซ็นนะครับ เพื่อขอลายเซ็นนะครับ เอามาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ หรือว่าไปงานครับ ไปฮอดงานครับ พออีหล่าน้อยก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปรอครับ รอถ่ายรูปนะฮะ เพื่อเก็บรูปเก็บภาพนะครับ มาเป็นที่ระลึกนะครับ ต้องบอกเลยครับพี่น้องครับว่านี่คือคนมีบุญนะครับ คนมีบารมีครับ คันบ่มีบุญ คันบ่มีบารมีครับ บ่มีผู้ฮัก บ่มีผู้หอม บ่มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายปานนี้ ทุกพื้นที่ครับ ว่าแต่อีหล่าน้อยไป รู้ข่าวว่าอีหล่าน้อยไปนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับต่างมารอต้อนรับ ลงรถตู้ไปครับพี่น้องครับ บ่ต้องเว้าหยังหลายนะครับ เอฟ ซี หุ้มล้อมครับ ขอถ่ายรูป ขอลายเซ็นนะฮะ นี่คือเด็กน้อยบ้านๆนะครับ พลิกชะตาชีวิตครับ ในบ่กี่มื้อกลายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ครับ ไปนั่งอยู่ในอกในใจ เอฟ ซี แฟนคลับทุกรุ่นทุกวัย ได้อย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ และก็นับมื้อนับวันกับความฮักที่นะครับ หลายๆคนเห็นอีหล่าน้อยครับ ต่างให้ความฮักเพิ่มมากขึ้น และก็ เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าน้อยครับก็เริ่มหลายขึ้นครับพี่น้องครับ แม่นะครับ นี่คือโมเมนต์อีกโมเมนต์หนึ่งครับพี่น้องครับ ที่อีหล่าน้อยเฮ็ดกิจกรรมนะครับ ในช่วงที่ไปทำการแสดงครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้เช็คซาวด์กลับไปหาเล่นนะครับ เล่นเกมยิงปืนปา กระปอกกระป๋อง วาดภาพสีระบายครับ และก็มีมูลค่าขึ้นอย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นนั่นล่ะครับ โอ้ ประทับใจครับพี่น้องครับ เอ้า นะครับ จังใดก็ดี ภาพนี้จะตกอยู่ในมือไผจะตกเป็นของใคร ใครคนนั้นจะเป็นคนโชคดี ที่ได้รับภาพหมูเด้งจากอีหลาน้อยไปนะครับ รอติดตามตอนต่อไปกับราคาประมูลจะไปหยุดที่เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณแรงใจดีๆครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปตัวนี้นะครับ เมียนพูดคุยทักทายกันใต้คลิปได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคุยกันในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆคลิปนี้ สวัสดีครับ